สวยครับ สวยครับสวยครับ สองแต้ม
เอาเว้ยสีแดงมันคึกเว้ย
สวยสวยสวย สวยไป
เอาไม่เอาไม่สีแดงสีแดงตั้งสติตั้งสติเว้ย
เฮ้ย เราโค้ดว่ะ
เออ
เราเชียร์สีดำ
ใหม่เว้ยสีแดงเว้ย ชูมือชูมือชูมือป้องกันหน่อยสีแดงเว้ย ดีเบา ดีเบา
สวยครับ
มีบ้างมีบ้างพี่นนท์มีบ้าง ยังไงยังไงสีแดงไงอย่าลังเลอย่าลังเล
ได้อยู่ครับ
จอสดอ
เฮ้ยเราเรียกชื่อย่อไม่ได้
อ๋อ
เจษฎา
โรงพยาบาลห้า อย่างครับจอสดอครับจอสดอจะตัดบอลโอ้โหโอ้โหเกือบหงายหลังครับจอสดอ
แล้วแมวจะเรียกเบอร์อะไร ม่วงสามเจเหรอ
ใช่ ม้วนยังไงยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อ
เราข้ามมาดิเรา ทีมเบอร์ห้า เรียกเรียกชื่อ
โอ้โห rebound ครับโอ้แล้วโอ้เจษฎาได้ครับ
สวยตาย
เจษฎาครับมองเพื่อนหรือเปล่า อ่าครับแล้ววอซรอ ไม่ลงเจษฎาวิ่งอยู่ครับ พิกิตยังไงต้องเล่นแล้วครับ ไม่มีใครปิดก็ยิงครับ นิดเดียวครับ ยิงตรงแล้วครับเหลือแรงครับ ยังไงครับ จ่ายให้พี่นนท์ครับแล้วพี่นนท์จะ floater หรือเปล่าแล้ว นิดเดียวครับแล้วโอ้ต้องซ้ำต่อครับ มาแนวสั้นหมดเลยครับสีดำ
ได้ครับเป็นแรงได้
จอสดอ ยึกหลอกแล้ว ส่งมาครับ ต้องเล่นแล้วครับ โอเคครับยืนกว้างๆแล้วยิงครับ นิดนิดเดียวครับ ยิงตรงแล้วครับจอสดอ แล้วพี่ภูมิ jab step ยิง
สวยครับ
ไม่ลงครับนิดเดียวครับน่าเสียดาย จอสดอแก้ตัวหรือเปล่า พี่กิตครับ
สวยครับ
โอ้โห nice pass ครับลูกนี้แล้วพี่เขา back
โอ้สวยครับสวยครับ
นี่หูย
สวยครับ
ไม่ back ครับ วางง่ายๆเลยครับ เยดโดนี่แค่ซ้อมนะครับผมยังไม่ยิงครับ โอเคครับพร้อมแล้วครับพร้อมนะครับผม ไปครับลุยครับ จัดต่อครับ มองเพื่อนครับ ยังไงครับพี่กิตคอบอลจะเล่นเองหรือเปล่าแล้วเข้าไปเล่นเอง เล่นต่อครับเล่นต่อครับ พี่ภูมิครับยังไงครับ
สวย
แล้วพี่
สวย
โอ้ย สวยมากครับเบเกอรี่ครับชิงจังหวะได้เปรียบครับสวยมากครับ
เบเกอรี่คืออะไรแซนด์วิชเหรอ
<laughs> ก็ดูชื่อหลังเสื้อเขาดิ แล้วพี่นนท์ โอ้โหเลสวยครับลูกนี้ครับเอาไปเลยครับไฮไลท์ครับผม สี่นาทีผ่านไปครับ สามต่อเจ็ดครับ เคาะเข้ามาแล้ว floater พี่กิตครับจ่ายให้วอสลอแล้ววอสลอยังไง โอเค จอสดออีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้เจ็บข้อมือหรือเปล่าครับ อย่าอย่าเสียใจครับจอสดออย่าเสียใจ
ไม่เจ็บข้อมือ
สวยครับสวยครับ